เมล่อนมันเป็นเกษตรประณีต เพราะว่าขั้นตอนในการดูแลรักษาขั้นตอนการปฏิบัติกับเมล่อนนะคะมันค่อนข้างละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นราคาก็ค่อนข้างสูง ตลาดมันก็จะอยู่กับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาจะสามารถมีศักยภาพที่จะซื้อได้ เราจะปลูกนะคะมีอยู่สามสายพันธุ์นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์กนกการ แล้วก็ปิ้นนะคะ แล้วก็แคทสามสายพันธุ์ แล้วทีนี้นะมันก็จะมีสายพันธุ์มันจะมีไส้เขียวเออเนื้อเขียวเนื้อส้มเนาะเราปลูกสองสองอย่างนะคะ เหตุผลที่ปลูกสามสายพันธุ์ก็คือหนึ่งเราจะได้เมล่อนที่หลากหลาย เราก็จะให้ลูกค้าชิมแต่ว่าแต่ละสายพันธุ์ว่าเราชอบแบบไหน เหตุผลที่สองก็คือเราจะเช็คดูว่าสายพันธุ์ไหนที่ เหมาะสำหรับปลูกในโรงเรือนสภาพแวดล้อมในคณะเรานะคะ เพื่อคุณภาพประสิทธิภาพในการผลิตนะคะ อย่างเช่นคุณภาพเรื่องความหวานขนาดของผลนะคะ ที่มันเท่ากับ เท่ากับลักษณะสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ไหมนะคะ สายพันธุ์ที่เราปลูกนี่จะประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด ค่ะ มาตรฐานของสายพันธุ์ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด นอกโรงเรือนก็ได้นะคะ แต่ว่าถามว่าคุณภาพเนี่ย มันจะสม่ำเสมอกันไหม สมมุติว่าเราปลูกร้อยต้น เราอาจจะได้ผลผลิตแค่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ศัตรูค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นแมลงวันทอง ถ้าเราไม่ห่อเนี่ย แมลงวันทองเข้า ลักษณะการทำลายของแมลงวันทองมันก็จะดูดน้ำเลี้ยงตั้งแต่ลูกเล็กๆ พอดูดน้ำเลี้ยงเสร็จแล้วอ่ะ มันก็จะไปฟักเป็นตัวหนอนในในเมล่อนเราเนาะซึ่งบางทีเราไม่เห็นลูกสวยๆ แต่ว่าเวลาแกะออกมาแล้วหนอนเต็มเลยอ่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น เมล่อนมันเป็นเกษตรประณีต เพราะว่าขั้นตอนในการดูแลรักษาขั้นตอนการปฏิบัติกับเมล่อนนะคะมันค่อนข้างละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นราคาก็ค่อนข้างสูง ตลาดมันก็จะอยู่กับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาจะสามารถมีศักยภาพที่จะซื้อได้